สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Tokyo Disneyland ค่ะ วันนี้จะเล่นเครื่องเล่นให้หนำใจไปเลย เราวางแผนไว้อย่างดีแล้ว มาดูกันว่าวันนี้จะเล่นได้กี่อย่าง เรานั่งรถไฟมาลงที่สถานีไมฮามะ และเดินต่อเข้าไปยัง disneyland ค่ะ นี่ขนาดมาก่อน park เปิด 2 ชั่วโมงนะเนี่ย คนยังเยอะเลย park เปิดแล้วค่ะ แต่เราไม่มีเวลามองดูอะไรเลย เพราะต้องรีบวิ่งไปต่อคิวเครื่องเล่นก่อน
เราเห็นทุกคนวิ่งเราก็วิ่งตามนะคะ การมาสวนสนุกเหมือนการออกรบนะคะ ทุกคนต้องวิ่งนะคะ เพื่อไปต่อแถวให้ทัน ตอนนี้เราวิ่งเข้า Space Mountain ก่อนนะคะ เพราะว่าคิวมันแค่5 นาทีเองรีบเข้าก่อนจะได้เล่นอย่างอื่นต่อนะคะ สู้สู้
มาถึงเครื่องเล่นแรกของเรา Space Mountain ค่ะ คิวแค่ 5 นาทีเอง เราก็เลยรีบวิ่งเข้าไปเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่แถว Buzz Lightyear นะคะ Astro Blaster นะคะ เมื่อกี้เล่น Space Mountain ต่อ 5 นาทีเองนะคะ โคตรมันอ่ะ มันมืดๆ แต่ว่ามันเพราะว่าเด็กข้างหลังเรานะคะ ร้องกรีดตลอดเวลานะคะ เอาเป็นว่าไปกันต่อเลย มาแล้วค่ะ Buzz Lightyear ค่ะ
เครื่องเล่นที่ 2 ของเราก็คือ Buzz Lightyear Astro Buster ค่ะ เป็นเครื่องเล่นที่เราต้องยิงปืนเลเซอร์ตามจุดต่างๆ เพื่อสู้กับเซิร์คค่ะ เอาละได้เวลาไปจัดการเซิร์คแล้ว
เราจะไปสู้กับเซิร์กแล้วค่ะ โอ้เซิร์กเซิร์กเซิร์ก
ด้านในบัสกำลังต่อสู้กับเซิร์กอยู่ค่ะ เราเองก็ต้องยิงเลเซอร์ช่วยด้วย ถ้ายิงแม่นคะแนนจะขึ้นรัวๆแบบนี้เลย
จบแล้วค่ะ Buzz Lightyear ได้คะแนน 20,000 กว่านะคะ สนุกมากเลย เราจะผ่าน shop ทุกอย่างก่อน เพราะเราจะไปต่อแถวนะคะ ไปต่อเลย ตรงนี้เป็นเครื่องเล่น Baymax นะคะ เป็นเหมือนกับเหมือนรถบัมเลยอะแต่เราไม่เล่นนะ เราจะเล่นอย่างอื่นกัน ตู้กดน้ำน่ารักมาก เราอยากเล่นหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บอันที่มันน้อยๆก่อนนะคะ Beauty and the Beast คนรอคิว170 นาทีอะโคตรบ้า3 ชั่วโมงอะ3 ชั่วโมง ไปเล่นอย่างอื่นนี่เจอแล้ว It's Small World จะเล่น It's Small World นะคะ
ว่าจะไป Small World เราก็แวะไปที่พินอคคิโอกันก่อน
สรุปเรามาพินอคคิโอก่อนเพราะคนรอคิว5 นาทีนะคะ
เครื่องเล่นพินอคคิโอจะพาเรานั่งรถไฟประจนภัยไปตามเรื่องราวของพินอคคิโอในการ์ตูนค่ะ แต่เอาจริงรถเขาเคลื่อนไหวเร็วมากเลย ไม่ทันจะมองฉากก็วิ่งผ่านไปซะแล้ว แต่โดยรวมก็สนุกดีค่ะ
จบแล้วค่ะ ไปต่อ Small World นะคะ ตรงข้ามนะคะ วิ่งต่อ Small World <laughs> ถึงแล้วค่ะ It's a Small World นะคะ เย้
เครื่องเล่นที่ 4 ของเราในวันนี้ก็คือ It's a Small World ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องเล่นที่น่ารักมาก หวานชอบมากเลย
ถึงแล้วค่ะ It's a Small World นะคะ เรือเรามาแล้วนะคะ ตอนนี้แปลงร่างจากมินนี่เป็นซัลลี่แล้วเพราะว่าร้อนมาก คนมันเยอะ เย้ เราจะเข้าสู่ Small World แล้วนะคะ
นั่งเรือเข้ามาด้านใน Small World แล้วค่ะ ที่ข้างในโลกของ Small World เราจะเห็นตัวละครน่ารักน่ารักมากมาย ร้องเพลง It's a Small World ในหลากหลายภาษาเลยค่ะ ในตัวละครเหล่านั้นก็จะมีตัวละครจากการ์ตูนดิสนีย์อยู่ด้วยค่ะ
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวไปต่อที่ Haunted Mansion กันนะ ที่เราจองไว้ไปเลย วิ่งต่อ วันนี้เหมือนมาออกกำลังกายที่ disneyland เลยค่ะ ดิสนีย์ Run Marathon ตอนนี้เรามา Snow White นะคะ ก่อนที่จะไปที่ Haunted Mansion เพราะว่ารอบที่เราจองไว้มันถึง 10:25
เนื่องจากยังมีเวลาเหลือ เราก็เลยแวะเล่น Snow White กันก่อนค่ะ เครื่องเล่นนี้หลายๆ คนบอกว่าเป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวทีเดียวก็เลยอยากลองค่ะ หลายคนเรียกว่า Snow White Scary Adventure Dark Ride เลยนะคะ เปิดฉากมาก็ dark สมชื่อที่คนตั้งให้เลยค่ะ บรรยากาศมืดน่ากลัว เน้นฉากความ dark ของแม่มด มีความหลอนของโครงกระดูกและป่าอันมืดมิด ขนาดฉากในบ้านคนแคระก็ยังมืดมน ถึงแม้เขาจะเปิดเพลงให้ดูครื้นเครงก็ตามค่ะ ตอนจบก็จบด้วยจุดจบของแม่มดค่ะ ไม่มีเจ้าชายโผล่มาจุมพิตใดๆทั้งสิ้น
จบแล้วนะคะ การผจญภัยของ Snow White แบบ scary นะคะ เดี๋ยวเราจะมาที่ Haunted Mansion กันนะคะ เราจองคิวไว้แล้ว ไปเลย อันนี้เป็นธีม Nightmare ด้วยอ่ะ Before Christmas นะคะ ตอนนี้เราจะเปิด Priority Pass ที่เรากดไว้นะคะ เย้ บัตรเบ่งนะคะ บัตรเบ่ง กดภายได้2 ชั่วโมงครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้กดได้2ใบละ คือถึงใช้ Priority Pass นะคะ เราก็จะได้ลัดมาประมาณช่วงหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมารวมตัวกับกลุ่มคนที่เขาต่อแถวกันอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ เพราะมันเร็วขึ้นเยอะเลย
มือไปจับดิสนีย์แลนด์กับ
ハロウィーンタウンには何か。これは現実。僕はクリスマスが大好きだ。
เนื่องจากเดือนหน้าจะเป็นเดือนแห่งวันคริสต์มาส ที่ disneyland เขาก็เลยเปลี่ยนธีมของ Haunted Mansion ไปเป็น Holiday Nightmare โดยจะเป็นเรื่องราวของ Nightmare Before Christmas ค่ะ ในนี้เราก็จะเจอกับแจ็ค ซาลี่ และก็ตัวละครต่างๆจากเรื่องนี้ค่ะ
จบแล้วค่ะ Haunted Mansion ในธีม Nightmare Before Christmas นะคะ ต่อไปเราจะไปที่ Splash Mountain ค่ะ ไปเลี้ยวขวาเลย
จากเราเลย
เขาเห็นเราถือกล้อง เขา bye bye ให้กล้อง
ก็งงว่า bye bye ให้เราทำไมวะ
<laughs> bye bye กล้อง เย้ วันนี้ถือว่าทำเวลาได้ดีทีเดียวนะคะ เล่นได้หลายอย่างแล้วเนี่ย รอบก่อนที่ไปดิสนีย์ซีเล่นได้แค่7อย่างเลยต่อแถวอย่างเดียวเลยวิ่งลากเลือดเลยเพราะว่ามันไกลกันมากแต่ละที่ <sighs> ไปต่อไปต่อ ขึ้นเขาปวดค่ะ นี่มาแล้วคิวใช่ไหม ถึงแล้วค่ะ Splash Mountain ค่ะ ต่อคิว 50 นาทีนะคะ เดี๋ยวคงจะแบบว่าคนนึงต่อคนนึงไปห้องน้ำไปซื้อของกินอะไรอย่างนี้ นี้เราอยู่ในแถวข้างในของ Splash Mountain แล้วค่ะ ใกล้จะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ
มาถึงเครื่องเล่นที่ 7 ของเราแล้วค่ะ Splash Mountain
ตอนนี้คือกลัวว่าจะเปียกเพราะอยู่หลังสุดเลยอะ
แน่นอน Splash Mountain ของที่นี่ไม่ได้แค่วิ่งวนและดิ่งลงน้ำนะคะ เขาจะพาเราเข้าไปดูเรื่องราวของสัตว์ต่างๆ ซึ่งตัวเอกก็คือเจ้ากระต่ายค่ะ เรือแล่นพาดูนู่นนี่นานพอสมควรค่ะ กว่าจะดิ่งลงน้ำสนุกดี
โอ้ เปียกหมดเลย สุดยอดมาก เปียกจริงๆด้วย โอ้ยรถไฟรถไฟ โคตรมันอ่ะ มันมากอ่ะ
ยาวด้วยเนาะ
ข้างหลังเปียกยาวด้วย ข้างในมีอะไรให้ดูเต็มหมดเลย เปียกหมดเลยค่ะ เย้
มีรูปให้เราดูไหมเย้
จบจาก Splash Mountain แล้วนะคะ เราจะไปกันที่ Peter Pan ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้สุดนะคะ ตอนแรกจะไป Pirate แต่ Pirate ต่อ 20 นาทีเลยจะไป Peter Pan ก่อนนะคะ ไป Peter Pan กัน เจอแล้ว Peter Pan Flight ไปต่อนะก็ได้ หนาวหัวมากตอนนี้ ลมเริ่มแรงค่ะเดี๋ยวจะเอาหมวกมาใส่แล้วนะ ถึงแล้วค่ะ Peter Pan Flight นะคะ รอคิว 35 นาทีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Peter Pan แล้วค่ะ
Peter Pan Flight เป็นเครื่องเล่นที่ 8 ของเราค่ะ เครื่องเล่นนี้พวกเราจะได้นั่งเรือบิน บินไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน จากลอนดอนสู่เนเวอร์แลนด์ค่ะ
จบแล้วค่ะ Peter Pan เร็วมากเลย เครื่องเล่นเขาแบบว่าไปเร็วมากจะไปต่อที่ Big Thunder Mountain ที่เราจองไว้นะคะ ไป ตอนนี้ฝั่งหลังนะคะเขานั่งรอดูแบบว่าขบวนพาเหรดนะคะ เราจะไปเล่นต่อนะคะ เหมือนเดิมเราจะเข้า Priority Pass ที่เรากดไว้นะคะ ไปแล้ว Priority Pass นะคะ
เข้ามาด้านใน Big Thunder Mountain เครื่องเล่นที่ 9 ของเราด้วยความรวดเร็ว เพราะเราจอง Priority Pass เอาไว้ค่ะ สะดวกมากเลย Big Thunder Mountain เป็นรถไฟเหาะแบบ outdoor ค่ะ เหมือนเรานั่งรถไฟผ่านทะลุเหมืองและภูเขา สนุกดีค่ะ แต่รถไฟเหาะของ disneyland จะไม่ค่อยหวาดเสียวนะคะ เป็นแนวแบบเด็กๆก็สามารถเล่นได้ค่ะ เล่นเสร็จก็พักหาอะไรกินกันสักหน่อยค่ะ เรามาซื้อไอติมรูปมิกกี้กับมินนี่ค่ะ คงเป็นเพราะอากาศหนาวมั้งแถวซื้อไอติมเลยไม่มีคนต่อคิว
ได้ไอติมมิกกี้เมาส์มาค่ะ แล้วก็มินนี่ด้วย ตอนนี้ได้ไอติมมิกกี้เมาส์แล้วก็ไอติมมินนี่แล้วค่ะ เย้เดี๋ยวจะมาลองกินกันเลยนะคะ กินแล้วนะคะ แข็งมากไอติม อร่อยอ่ะ เป็นรสผลไม้รวม tropical fruit นะคะ เย็นอากาศหนาวแล้วก็มากินไอติมเย็น เดี๋ยวเราจะไปต่อแถวซื้อชูรสต่อนะคะ แล้วก็จะไปที่ Pirate of the Caribbean ค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้มาต่อคิวซื้อชูรสค่ะ ร้านนี้นะเขาบอกคิว 10-30 นาที ตอนนี้ซื้อชูรสกับอะไรนะ pork rice นะคะ pork rice เย้ ไปต่อแถว Pirate กันค่ะ กินไปด้วยต่อแถวไปด้วย ตรงนี้มองเห็นขบวนแห่ไกลๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไปจองคิวข้างหน้าเราก็จะไปนั่งดูไม่ได้ต้องดูแถวนี้แหละ นี่ชูรสเราได้แล้วค่ะ เดี๋ยวทำพิธีถ่ายรูปเสร็จแล้วก็จะไปต่อแถวที่ Pirate of the Caribbean นะคะ จะได้กินไปด้วยค่ะ นี่นะคะ pork rice นะคะ pork rice มันเหมือนห่อแฮมมาเลยอ่ะ นี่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  อร่อยอ่ะ ข้างในเหมือนเป็นข้าวเหนียวบ้านเราเลยอ่ะ สรุปก็คือ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ แต่อยู่ในรูปแบบของการเอาหมูมาผัดกับข้าวเหนียวนะคะ อร่อยอร่อยอร่อย ตอนนี้เราอยู่ที่ Pirate of the Caribbean แล้วนะคะ
มาจนถึงเครื่องเล่นที่ 10 Pirate of the Caribbean ค่ะ เราจะนั่งเรือล่องไปตามแม่น้ำพร้อมกับดูเรื่องราวของโจรสลัด ซึ่งตัวเอกก็คือแจ็คสเปโร่ค่ะ
ออกมาจาก Pirate of the Caribbean แล้วค่ะ เราจะไปกันต่อที่ตูนทาวน์นะคะ เมื่อกี้ในร้านขายของเขาอะมีเสื้อสวยมากเลย แต่ว่าราคามันแพงอะเราก็เลยไม่ซื้อนะคะ ไปต่อค่ะ บรรยากาศคือแบบ คนเยอะไปหมดเลยค่ะ ปราสาทซินเดอเรลล่าอยู่ข้างๆค่ะ เดี๋ยวมีเวลาก็อยากจะมาเดินอยู่นะ ถึงแล้วค่ะด้านหน้าคือตูนทาวน์นะคะ คือคนเยอะมากอ่ะ เหมือนเขาแบบ เหมือนเราต้องเดินตามกระแสคนอ่ะ ตูนทาวน์ กันว่าเต็มไปหมดเลย ถึงแล้ว เราจะมา Roger Rabbit ค่ะ เย่แถวตอนแรกเขียนมา5 นาทีนะคะพอเดินมากว่าจะฝ่าผู้คนเดินไปถึงเหลือ กลายเป็น25 นาทีนะคะแต่ก็มาแล้วเนาะ ไปไปไป ถึงแล้วค่ะ ถึงแถวเราแล้วนะคะ รอมา25 นาทีนะคะ
Roger Rabbit เป็นเครื่องเล่นที่ 11 ของเราค่ะ เราจะนั่งรถที่สามารถบังคับให้หมุนได้ ด้านในค่อนข้างจะยุ่งเหยิงหน่อยค่ะ ฉากดูมีสีสันและสนุกดีค่ะ
ออกมาแล้วค่ะจาก Roger Rabbit นะคะ ฉากก็ทำดีมากอ่ะ แบบยิ่งฉากซ้อนๆแล้วมันเปิดออกมาสุดยอดมากเลย ไปต่อนะไปต่อ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ร้านอาหารนะคะ จะไปซื้อเบอร์เกอร์กินนะคะ แอบอยากหยุดถ่ายรูปอยู่นะ แต่แบบต้องไปต่อ แถวยาวมากเลย ระหว่างรอน้องไปซื้อข้าวนะคะ เรามาสรุปดีกว่าว่า สุดท้ายแล้วเวลามาดิสนีย์เนาะวันว่าจากประสบการณ์ที่ไปดิสนีย์ซีแล้วก็ disneyland นะคะ คือตอนไปดิสนีย์ซีเราไปต่ออันที่มันยาวๆก่อน ซึ่งกว่าเราจะเข้าไปอ่ะ มันก็ยาวอยู่แล้วอ่ะ มันกลายเป็นว่าเราต่อเครื่องเล่นแรก70นาทีไปเลยมันก็นานเนาะแต่พอมาดิสนีย์ซีเราก็เลยเลือกเครื่องเล่นที่มันสั้นๆก่อน คืออันไหนที่แบบ5นาที10นาทีเราวิ่งเข้าก่อนเลยนะคะทำให้วันนี้เราเก็บทุกอย่างได้เยอะมาก และเหลืออย่างสุดท้ายก็คือ อันนี้แหละก็คือไอ้ Beauty and the Beast นี่แหละที่ว่ามันจะประมาณสัก140-150นาที ซึ่งอันเนี้ยเรากะว่าเดี๋ยวเราซื้อของกินแล้วก็ไปยืนต่อแถวแล้วก็กินไปด้วยนะ ใครมาก็เนาะต้องสร้างความแข็งแรงร่างกายหน่อยนะคะ เพราะว่ามันต้องวิ่งต้องต่อแถวต้องหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ แต่ถ้าใครมาชิวๆไม่เล่นเครื่องเล่นก็เดินสบายๆได้เนาะตอนนี้หนาวมากข้าวจะมาแล้วกำลังซื้อข้าวอยู่ มาแล้วนี่มีถั่วด้วยครับนี่คือพิซซ่ามิกกี้นะคะ ตอนนี้อาหารเรามาแล้วค่ะ เย้นะ นี่คือ
เปิดออกมา
พิซซ่ามิกกี้นะคะ นี่ค่ะเยอะนะคะ นี่มีเป็นไฟรายพร้อมเซตแล้วก็น้ำแอปเปิลนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
เมามิกกี้
นี่เป็นซาลาเปานะคะ เป็นรูปมือมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น jelly bean นี่ คู่กัน jelly bean กับมิกกี้เมาส์คู่กันนะคะเบอร์เกอร์ไก่อะค่ะ พิซซ่ามิกกี้
เอาละค่ะ เติมพลังกันแล้ว เราจะเดินทางไปยังโซน Beauty and the Beast กันต่อค่ะ ระหว่างทางก็เดินผ่านจัตุรัสแกสตองด้วย
ระหว่างรอคิว Beauty and the Beast นะคะ2 ชั่วโมงค่ะ2 ชั่วโมงย้ำนะคะว่า2 ชั่วโมง เราก็ไปซื้อชูรสมากินค่ะ
135 นาทีแล้วตอนนี้
ซึ่งชูรสก็ต่อคิวเหมือนกันนะคะ ก็
ไม่ได้จับเวลา
อร่อยค่ะ
ผ่านไปแล้ว30 นาที
อันนี้เป็นชูรสแอปเปิลคาราเมลนะคะ แต่มันว่ารสช็อกโกแลตอร่อยกว่านะเดี๋ยวไปกินรสช็อกโกแลตรอบดึงนะคะ วันนี้คือปราสาทของอสูรนะคะ คนเยอะจนไม่ได้ชื่นชมความงามของปราสาทเลยอะ ตอนนี้เรามาถึงหน้าปราสาท Beauty and the Beast แล้วค่ะ มี smog สีขาวมาเต็มเลยค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ เนี่ยนี่ค่ะน้องเราไปซื้อมานะคะ ขนม Toy Story นะคะ
มันจะเข้าปากเรา
ระหว่างที่เรารอคิวนะ2 ชั่วโมงนะคะ เราก็ได้กินทั้งชูโรแล้วก็ขนม เป็นขนม Toy Story น่ารักน่ารักค่ะ มนุษย์ต่างดาวนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากเลย ข้างในมันเป็นถั่วแดงค่ะ จริงๆมันก็คือเอ้ยช็อกโกแลตสิช็อกโกแลต จริงมันก็คือมันจู
สตรอเบอรี่อ่ะ
เอ้าเหรอคนรสชาติกันเหรออ่ะมันต้องกินด้วยกันแล้วเนี่ย ขอชิมหน่อยนะ
ต่อแถวมายาวนานกับเครื่องเล่นที่ 12 ของเราค่ะ Beauty and the Beast ระหว่างต่อก็รู้สึกว่าเราเข้าใกล้ปราสาทขึ้นเรื่อยๆ เหมือนใกล้จะได้เล่นแล้ว แต่ก็ไม่ค่ะ เรายังคงเดินต่อในปราสาทอันกว้างขวาง แต่ในปราสาทก็มีอะไรๆให้ดูเยอะค่ะ ด้านบนมีลูมิเยร์กับคล็อกสเวิร์ดยืนมองเราอยู่ คุณนายพอตก็แกล้งทำเป็นกาน้ำชาธรรมดา มีแต่ชิปที่แอบขยับค่ะ
ชิปแอบขยับแก้วนะคะเมื่อกี้ คุณนายพอดอยู่นิ่งแต่น้องแอบขยับ
หลังจากเดินในปราสาทอันกว้างใหญ่มานาน สุดท้ายก็ได้เข้าห้องที่จะเล่าเรื่องราวก่อนเล่นเครื่องเล่นแล้วค่ะ
どなたかいらっしゃる？こんにちは。あなた、誰なの？
この城の主人だ。
顔を見せて。
ทำหน้าเหมือน โคตรเหมือนอ่ะ
ใน Beauty and the Beast เราจะได้นั่งแก้วใบใหญ่ เคลื่อนเข้าไปยังฉากต่างๆ ซึ่งแต่ละฉากจะทำเหมือนในการ์ตูน และก็มีเพลงเพราะๆเหมือนในการ์ตูนให้ฟังด้วยค่ะ วานทำคลิปฉบับเต็มไว้อยู่นะคะ ใครอยากดูก็เข้าไปดูได้ค่ะ สิ่งที่อัศจรรย์มากก็คือ ตอนที่อสูรกลายร่างเป็นเจ้าชายค่ะ เขาทำได้เนียนมากเลย จบด้วยฉาก happy ending อันสวยงามในห้องโถงของปราสาทค่ะ หวานว่าเครื่องเล่นนี้ดีมากจริงๆ สมกับที่เราอุตส่าห์รอคิวนานกว่า 2 ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่อยคุ้มค่าหน่อยกับการมาต่อคิว
ใช่ คุ้มค่ากับการต่อคิวเกือบ2 ชั่วโมงมากเลยค่ะ Beauty and the Beast นะคะ คือแบบมันสุดยอดมากๆเลยอ่ะ
ให้มาดูเอง
ใช่ต้องมาดูเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นหมีพูนะคะ แล้วก็บัสไลเยียร์ไปอันสุดท้ายก็คือบัสไลเยียร์อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราจองตั๋วได้นะคะ โอเค ไปเจอที่หมีพูเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงพูฮันนี่ฮัทแล้วนะคะ แต่ว่าคิวรอ 85 นาทีค่ะ วันนี้เราต่อคิวยาว2คิวแล้วนะ นี่คือต่อแถวหมีพูนะคะ ตั้งแต่สว่างยันมืดเลยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ ชั่วโมงนิดๆยังไม่ถึง แต่ว่าที่เนี่ยตอนนี้มัน5 โมงเย็น มันมืดเร็วเพราะว่าอากาศมันเย็นเนี่ยแหละ สู้กันต่อค่ะ ในที่สุดก็ได้เข้ามาด้านในแล้วค่ะ เย้ หลังจากรอมายาวนานนะคะ ใกล้ละอีกประมาณ 15 นาที จากที่เราจับเวลาไว้ 85 นะคะ
ด้านในภูฮันนี่ฮันต์จะเป็นเหมือนเราเดินเข้าไปในเล่มหนังสือค่ะ เป็นเรื่องราวของคริสโตเฟอร์โรบินกับบรรดาสัตว์ต่างๆ และเจ้าหมีพูค่ะ
เข้ามาได้แล้วด้านในเป็นหนังสือของวินนี่เดอะพูนะคะ
เดินเข้ามาไม่นานก็ถึงตัวเครื่องเล่นค่ะ เราจะนั่งรถรูปโถใส่น้ำผึ้งเข้าไปยังโลกของพูกันค่ะ
เย้ ในที่สุดก็ได้นั่ง
พูฮันนี่ฮัทจะพาเราทะลุหนังสือเข้าไปในป่าของวินนี่เดอะพูค่ะ ด้านในเราก็จะเจอกับพูทิกเกอร์พิกเลตและตัวละครอื่นๆอีกเยอะเลย
ตอนนี้เรามาต่อที่รถไฟเด็กเล่นนะคะ รถไฟเหาะต่อคิว 10 นาทีค่ะ นี่
เพราะเห็นคิวไม่ยาวก็เลยรีบเดินเข้ามาเล่นค่ะ รถไฟเหาะเครื่องเล่นอันดับที่ 14 ของเรา
จบจากรถไฟเหาะแล้วนะคะ มาต่อกันที่ฟินลาเมจิกค่ะ ตอนนี้อยู่ข้างในแล้วนะคะ เขาจะมีแว่นไหนให้เราใส่นะคะ เป็นว่าขอตัวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่สตาร์ทัวร์ค่ะ
เครื่องเล่นอย่างสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือ Star Tour ค่ะ แถวไม่มีคนเลยเราก็เลยรีบวิ่งเข้าค่ะ
มาแล้วค่ะ สตาร์ทัวร์ค่ะ
ในที่สุดก็หมดวันแล้วค่ะ วันนี้เราสองคนได้เล่นเครื่องเล่นใน disneyland ไปถึง 15 อย่าง และได้ดูโชว์อีกหนึ่งด้วยค่ะ วันนี้ถึงจะเหนื่อยเพราะต้องทำเวลาแต่ก็สนุกมากเลย ก่อนจะกลับเราก็มาเดินชมโซนร้านขายของค่ะ ตู้โชว์เขาจัดได้น่ารักมาก ตรงกลางมีต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ประดับไฟอย่างสวยเลย
จบทัวร์ disneyland วันนี้นะคะด้วยต้นคริสต์มาสยักษ์ค่ะ เย้ เอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนนะจ้า บ๊ายบายจ้า